สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่สามนะคะ ด้านเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนในหัวข้อ พิพิธภัณฑ์ทหารอุทยานแห่งการเรียนรู้คู่ประวัติศาสตร์ค่ะ ท่านนายกก็ยังอยู่กับเราณจุดที่สามแห่งนี้นะคะ
ค่ะ บริเวณนี้ก็เป็นที่ตั้งของค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านคลองค่ะ และในวันนี้ทางเทศบาลตำบลบ้านคลอง ก็ได้นำครูนักเรียนมาศึกษาดูงานในเรื่องของ พิพิธภัณฑ์ทหารกล้าและอุทยานดอกไม้ด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวท่านนายกนะคะจะไปรอในส่วนของโซนที่สองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้ทางวิทยากรนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของกองพลทหารราบที่สี่นะคะ ได้แนะนำตัวเองให้ทางท่านคณะกรรมการได้รู้จักค่ะ
สวัสดีครับกับผมร้อยโทมนุสรณ์ราชสุวรนายทหารประวัติศาสตร์กองพลทหารราบที่สี่วันนี้รับหน้าที่เป็นวิทยากร พาท่านนำชมพิพิธภัณฑ์ทหารกองพลทหารราบที่สี่และพิพิธภัณฑ์ทหารกลางแจ้งกองทัพภาคที่สามครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้ทางวิทยากรของเรานะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าผู้หมวดนะคะ ได้เล่าถึงที่มาที่ไปของการก่อตั้งค่ะ
ครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ทหารกองพลทหารราบที่สี่นะครับก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์ทหารกลางแจ้งกองทัพภาคที่สามเนี่ยก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะเพื่อจัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ พันไม้ดอกไม้ประดับที่หายากแล้วนะครับในประเทศไทยให้สำหรับผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมได้ศึกษากันครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมนะคะ ในโซนที่หนึ่งกันเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนด้วยเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีฝนตกด้วยนะคะอันนี้เป็นในตัวอาคารนะคะ
ครับ ใช่ครับด้านนี้เป็น ด้านในตัวอาคารของพิพิธภัณฑ์ทหารกองพลทหารราบที่สี่
ค่ะ
นะครับ
เข้ามาแล้วนะคะ
ก็ ครับเมื่อเข้ามานะครับก็จะเจอกับการจัดแสดงนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆใน
ค่ะ
การปฏิบัติงานที่เคยใช้ปฏิบัติงานจริงนะครับจะเริ่มตั้งแต่การใช้จัดตั้งหน่วยทหารภาคเหนือนะครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นกรณีพิพาทอินโดจีนนะครับซึ่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นของที่เคยใช้งานจริงนะครับ
โอ
ถ้าใครสนใจข้อมูลก็สามารถสแกนลิงก์
้
คิว อาร์ Code ศึกษาได้
อ๋ออันนี้มีลิงก์ คิวอาร์ Code ติดอยู่ด้วยเพื่อจะทราบที่มาที่ไปนะคะเป็นรายละเอียดค่ะ
ใช่ นี่ก็สงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็นี่สงครามจะเป็นอาวุธที่ใช้ในสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามครับที่เคยใช้
ค่ะ ค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับเนี่ยมีบอร์ดนะครับ
ค่ะ
จะมีอาวุธหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับ
อ๋อ อาวุธ อันนี้ใช้จริงในสนามนะคะ ขออนุญาตจับนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
ไหนๆเข้ามาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นปืนกลวิกเกอร์นะครับ
โอ้ ขนลุกมากเลยค่ะ
สำหรับด้านนู้นนะครับก็จะเป็นบอร์ดเทิดเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะครับที่ทรงดำรงตำแหน่งเป็นจอมทัพไทยมาที่เคยมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปโซนตรงโซนนู้นนะคะ
ครับ
ตรงนู้นเห็นมีกระสอบทรายแล้วก็มีอาวุธอยู่ด้วย
ใช่ครับ อันนั้นจะเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบจำแบบอะไรคะ
อันนี้จะเป็นเป็นแบบจำลองครับ เหมือนเป็นอ่าเหมือนถ้าภาษาง่ายๆคือโมเดลจำลองพื้นที่ในการปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอเดินแยกจากผู้หมวดก่อนนะคะ เพราะตรงนี้มีทั้งลูกกระสุนนะคะ อันนี้จริงใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นของจริงครับ เป็นเครื่องยิงลูกระเบิดครับ
ของจริง ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันโซนที่สองกันเลยนะคะ
ได้ครับ ไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์ทหารกลางแจ้งกองทัพภาคที่สามกันครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเด็กๆนะคะก็กำลังเดินเข้าไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเด็กๆของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านคลองนะคะ
ครับ ครับ
อย่างที่ท่านนายกบอกนะคะ ว่าวันนี้ได้เข้ามาเยี่ยมชมด้วยนะคะ
อ๋อ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่า
ค่ะ
คือเวลาเด็กๆมาเนี่ยเขาก็จะได้ศึกษาทั้งข้อมูลทางด้านการทหาร
ค่ะ
ก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ประวัติศาสตร์ ขณะเดียวกันในช่วงที่เราศึกษาข้างในนะครับ
ค่ะ
สังเกตว่าพิพิธภัณฑ์ทหารกลางแจ้งเนี่ยจะมีความร่มรื่นนะครับ เพราะว่า
เย็นใช่ไหมคะ
เอ่อเราตั้งใจที่จะทำให้เป็นเอ่อเหมือนอุทยานประวัติศาสตร์การเรียนรู้ทางด้านพันไม้ไทยที่หายากด้วยทั้งไม้ดอกไม้ประดับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
ครับ
ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งกองทัพภาคที่สามค่ายสมเด็จพระนเรศวรแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้เด็กๆนะคะ แล้วก็คณะครูนะคะกำลังเข้าไปด้านในแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้พอเห็นจากมองจากตรงนี้ค่ะ ผู้หมวดคะ ระยะทางนะคะที่เข้าไปประมาณกี่กิโลคะ
ระยะทางที่ทางเดินศึกษานะครับ ข้างในจะใช้ระยะทางประมาณ
ค่ะ
ห้าร้อย เมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเนื้อที่เนี่ยทั้งหมดนะครับ พิพิธภัณฑ์ที่นี่จะมีเนื้อที่ประมาณ สิบห้า ไร่เศษนะครับ
โอ้ เนื้อที่ สิบห้า ไร่เศษ
ใช่ครับ
แต่ระยะทางที่เราจะทำการเป็นจุดศูนย์การเรียนรู้นะคะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ และสังเกตเห็นว่าต้นไม้หน้าต้นไม้แต่ละต้นจะมีชื่อต้นไม้อยู่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ จะเป็นพันไม้ไทย เป็นพันไม้หายากนะครับแล้วก็พันไม้ดอกไม้ประดับนะครับ
ค่ะ
ที่
ค่ะ
เรานำมาจัดแสดงเป็นเหมือน เป็นอย่างที่ได้เรียนไปในขั้นต้นว่าเป็นเหมือนอุทยานไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะ เพราะทุกวันนี้เราจะไปหาชมทั่วไปเนี่ยหายากแล้ว เราก็เลยนำมารวมไว้ที่นี่
จริงค่ะ
นะครับ เพื่อให้เด็กได้ศึกษากัน
อ๋อเลยมาอยู่ที่นี่นะคะ
ครับ
เดี๋ยว เอ๊ะ ตรงนู้นมีคณะครูแล้วก็มีเด็กนักเรียนนะคะ เหมือนจะยืนรอเราอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือว่าเหมือน เหมือนน้องเขามีข้อสงสัย เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆกันค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวไปไปดูกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับ มีอะไรเอ่ย มีอะไรสงสัยหรือเปล่า มีอะไรช่วยไหมครับ
ครับ ผมสงสัยว่า รถถังลำนี้ได้ใช้จริงเปล่าครับ
คันนี้แหละครับ
ครับ
คันนี้จะเป็นรถถังที่เคยใช้งานจริงครับ ชื่อที่เป็นทางการก็คือรถถังเบาแบบ แปดสิบสาม ไทป์ เก้าสิบห้า ฮาโกะ
โอ้
อ่า ก็มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผลิตเมื่อปีนำเข้าผลิตและนำเข้าในประเทศไทยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เคยใช้งานจริงก็คือใช้ในสมรภูมิสงครามมหาเอเชียบุรพาหรือสงครามโลกครั้งที่สองครับ อันนี้เคยไปรบที่เชียงตุงที่ประเทศพม่ามาแล้ว
โอ้ โอ้ ไปรบมาแล้วด้วยนะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วขี่มาลูก
พี่ทหารคะหนูก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าดอกไม้แล้วก็รถถังเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงเหรอคะ
ก็ดอกไม้กับรถถังนะครับ ถ้าเราดูดีๆเนี่ย พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ถ้าเราแต่รถถังหรือปืนมาตั้งแสดงเราอยากดูไหมครับ
อยากดูไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่าเราก็เลยต้องมีไม้ดอกไม้ประดับมาจัดแสดงให้น้องๆได้
ค่ะ
ศึกษาแล้วก็ผ่อนคลายอารมณ์แต่ดอกไม้ที่เราจัดแสดงเนี่ยไม่ใช่ว่าเราตั้งไว้เฉยนะ
ค่ะ
เราต้องมีชื่อมีอะไรให้หนูๆได้รู้ด้วยเพราะว่า ถ้าเราเข้ามาเนี่ยหนูรู้ไหมว่าดอกไม้พันธุ์อะไรถ้าไม่มีป้าย
อืม
ไม่รู้ค่ะ
อ่า
ไม่รู้
แล้วดอกไม้พวกนี้เป็นดอกไม้ไทยด้วยนะครับเป็นพันธุ์ไม้ไทยของเรานะครับ
อ๋อ มีจำนวนกี่ชนิดคะ
ที่นี่จะมี
อันนี้ถามแทนเด็ก <chuckles>
เฉพาะไม้ดอกนะครับสี่สิบเก้าสายพันธุ์
ค่ะ โอ้ สี่สิบเก้า สายพันธุ์เลย
ถือว่าเยอะมากนะครับ
ถือว่าเป็นมหัศจรรย์พันไม้ทีเดียวเลยนะคะตรงจุดนี้
ครับ
เดี๋ยวถ้างั้นเด็กๆได้คำตอบแล้ว เดี๋ยวไปรอทางด้านนู้นกันเลยนะคะ ได้ไปดูกันต่อนะคะ
เดี๋ยวไปเยี่ยมชมด้านในต่อครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปเยี่ยมชมด้านในกันต่อเลยนะคะ ก็เป็นจุดที่เด็กๆ ถ้ายิ่งเด็กๆเข้ามาเนี่ย ตื่นเต้นแน่นอน เพราะรถถังเอ่ย
ครับ
เฮลิคอปเตอร์เอ่ยนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ด้วย มันทำให้ดู soft ลงใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ครับก็คือเด็กหลายคนเนี่ยบางคนเขาอาจจะมีชื่อเป็นชื่อพันธุ์ดอกไม้ไทย
ค่ะ อ่า ค่ะ
เขาอาจจะชื่อผกากองอ่าแต่เขาไม่รู้หรอกว่าผกากองนี่คือดอกอะไร
คือความหมายในชื่อเขาบางทีก็เอ๊ะ มารู้ความหมายชื่อตรงนี้เลย
ใช่พอเขามาที่นี่ปุ๊บเขาเห็นเอ้านี่มันป้ายเหมือนป้ายชื่อหนูเลย
ค่ะ
พอเขาเห็นดอกไม้อ๋อนี่คือดอกไม้ที่เป็นชื่อเขาคือดอกไม้ไทยนะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ดีเลยนะคะตรงนี้
ก็หลายคนที่มาเที่ยวก็จะได้มาศึกษาก็จะได้มาเห็นที่นี่กัน
ค่ะ แล้วมีการดูแลรักษาอย่างไรคะสำหรับต้นไม้อะค่ะ
สำหรับการดูแลรักษาต้นไม้ที่นี่นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่นี่ดูแลตลอดนะครับซึ่งในการบำรุงรักษาเราก็จะใช้
ค่ะ
พวกปุ๋ยชีวภาพนะครับก็คือปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยหมักทั้งประเภทน้ำแล้วก็
ค่ะ
ทั้งชนิดน้ำแล้วก็ชนิดเม็ดนะครับซึ่งเราก็จะได้มาจากสองส่วนด้วยกันคือส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นโครงการที่ทหารทำเองโดยนำมาจากการหมักของพวกเศษอาหารเศษขยะอินทรีย์นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็จะได้มาจากทางเทศบาลตำบลบ้านคลองนะครับที่ช่วยสนับสนุนมาให้กับการดูแลที่นี่นะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ และตอนนี้เดี๋ยวตรงโซนนี้นะคะ ก็จะมีทางท่านนายกรออยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปุ๋ยนะคะ อัดแท่งแล้วก็น้ำฮอร์โมนจากปุ๋ยหมักกันนะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้ท่านนายกได้พูดแนะนำนิดนึงค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยอัดเม็ดนะคะ ซึ่งเป็นผลผลิตจากการที่พี่น้องประชาชนช่วยกันคัดแยกขยะ ตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางนะคะ ก็เป็น การคัดแยกขยะอินทรีย์นะคะ นำมาเป็นปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยน้ำนะคะ หรือว่า ฮอร์โมนนะคะ
ค่ะ ก็ใช้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมาดูแลต้นไม้นะคะ
ใช่
ภายในอุทยานดอกไม้นะคะ
อันนี้เราก็จะใช้เกี่ยวกับ
ค่ะ
บริเวณรากนะครับคลุมดินอันนี้ก็จะใช้ฉีดครับเร่งฮอร์โมนดอก
ค่ะ อ๋อใช้ฉีดเร่งดอกเร่งใบนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปซุ้มตรงต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ผักพวกนี้ล่ะคะ
ก็ผักพวกนี้นะครับพวกผักแล้วก็ผลิตผลทางการเกษตรพวกนี้ส่วนหนึ่งก็คือทหารเราเมื่อมันมีพื้นที่ว่างนะครับก็ต้องการใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือ
ค่ะ ค่ะ
โดยน้อมนำเอาโครงการเศรษฐกิจพอเพียงที่เรามีนะครับก็เอามาปลูกพืช
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้แล้วก็ อพอปลูกเสร็จปุ๊บการบำรุงเนี่ยก็ทางทั้งทางเทศบาลทางทหารเอาปุ๋ยที่เรามีอยู่นะครับที่ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องใช้สารเคมีก็เอามาบำรุงพวกนี้ก็เป็นออกมาเป็นผลผลิตให้ได้กินได้ใช้กันนะครับภายในค่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านนายกคะ เดี๋ยวถ้าตรงนี้เสร็จแล้วเราเอากลับไปทำกับข้าวทานได้เลยนะคะท่านนายก
ค่ะ เอาค่ะ ใช้ไปทำกับข้าวได้เลยนะคะ ผักปลอดสารพิษค่ะ
ค่ะ แล้วมาตรงนี้ค่ะ วันนี้ทางเทศบาลนะคะ ผู้หมวดคะเรามีขนมไทยด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ท่านนายกแนะนำค่ะ
ค่ะ ก็จะมี อืม ขนม ขนมต้มนะคะ แดกงา ถั่วแปบนะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวสังขยา หน้า หน้าปลา แล้วก็กระฉีกนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีขนม
มีขนมเทียน
ขนมเทียน
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดด้วยค่ะ
ข้าวต้มมัดด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าพิธีกรกับผู้หมวดหิวก็รับประทานได้เลยนะคะแล้วตรงนู้นล่ะคะ
รับประทานได้เลยค่ะ
เป็นอะไรคะ
วันนี้มีน้ำดื่มสมุนไพรด้วยนะคะ เป็นน้ำเก๊กฮวยกับน้ำอัญชันมะนาวค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญท่านนายกออกมาทางด้านนอกได้เลยนะคะ ตอนนี้เด็กๆนะคะ แล้วก็คณะครูของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านคลองของเรานะคะ ก็มาพร้อมกันที่จุดนี้แล้วนะคะ แล้วก็ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการของทางเทศบาลตำบลบ้านคลองค่ะ เดี๋ยวจะให้ผู้หมวดนะคะ ได้บอกวันเวลาในการเปิดปิดนะคะ พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งและพิพิธภัณฑ์อาวุธเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปเยี่ยมชมนะคะ
ครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ทหารกลางแจ้งกองทัพภาคที่สามแล้วก็พิพิธภัณฑ์ทหารพลสี่นะครับก็เปิดนะครับทุกวันเวลาราชการนะครับก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับกรณีในวันปกตินะครับเวลาศูนย์
ค่ะ ค่ะ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็เปิดให้นักศึกษาภาคประชาชนนะแล้วก็ผู้ที่มีความสนใจนะครับเข้าเยี่ยมชมได้ตลอดนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย
ฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแต่บอกมา
นะครับ
และพี่ผู้หมวดก็จะเป็นคนบรรยาย
ครับผม
ค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะทุกคนคะเดี๋ยวเรามาพูดประโยคนึงพร้อมกันเลยนะคะ พันไม้งามตา ประวัติศาสตร์ทหารกล้า ชีวามีสุข เย้